ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สถานีวิทยุที่สุดแห่งข่าวสารเพื่อชาวปัตตานี ต่อไปขอเชิญท่านรับฟังรายการเจาะข่าวค่ำกับสวทปัตตานี
ตอนนี้ต้องบอกว่าหมอแนะนำเลยค่ะ หากมีอาการ Long COVID แอล โอ เอ็น จี Long COVID หลังหายจากโควิดนะคะ ต้องควรรีบพบแพทย์เพื่อฟื้นฟูเลย นายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่า ผู้ป่วยเมื่อหายจากอาการโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ย จะมีอาการคล้ายเป็นโควิด สิบเก้า อีกหลัง สาม เดือนขึ้นไป กลุ่มอาการเหล่านี้นะคะ เรียกว่าภาวะ Long COVID สามารถเกิดขึ้นได้ในหลายระบบในร่างกายเลย ตั้งแต่ระบบทางเดินหายใจ ระบบประสาท ระบบทางเดินอาหาร ระบบหัวใจและหลอดเลือด โดยภาวะ Long COVID เนี่ย มักพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เอาสิเนาะ คุณผู้ฟังก็ฟังกันเอาไว้นะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเกรงกลัว แล้วก็ให้ไปพบแพทย์ดีที่สุดนะคะ คราวนี้ต้องบอกว่านอกจากเจอในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายแล้วเนี่ย ผู้ป่วยที่เป็นน้ำหนักมีน้ำหนักตัวมาก ผู้ที่มีประวัติเป็นโรคหัวใจ ผู้ที่มีอาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงและผู้สูงอายุ เนื่องจากลักษณะของอวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ยได้เสื่อมถอยลงไปนะคะ ร่วมกับมีอาการอักเสบจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้ป่วยบางรายมีอาการต่อเนื่องเลยได้นานมากกว่าคนปกติ ซึ่งอาการทางระบบหัวใจและปอดที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยที่มีภาวะ Long COVID คือ เจ็บหน้าอก ใจสั่น เหนื่อยเรื้อรัง ไอเรื้อรัง ทั้งนี้ผู้ป่วยที่มีอาการ Long COVID นะคะ หากสังเกตและมีอาการดังกล่าว กระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันเลย ควรรีบพบแพทย์ใกล้บ้าน โรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือโรงพยาบาลที่เคยรักษาโรคโควิด สิบเก้า เพื่อขอรับคำปรึกษาจากแพทย์นะคะ โดยนายแพทย์อเนกกนกศิลป์ค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์ กล่าวเพิ่มเติมว่ากลุ่มเสี่ยงที่จะพบอาการโควิดเนี่ยที่เป็น Long COVID ขึ้นอยู่กับเพศ อายุ โรคประจำตัวของผู้ป่วยด้วย ทั้งนี้ผู้ป่วยที่มีอาการ Long COVID เนี่ยจะไม่ส่งผลในระยะยาวต่อร่างกายนะคะ หากผู้ป่วยรู้จักการดูแลรักษาร่างกายตนเอง ให้กลับมาแข็งแรงเนี่ยก็จะสามารถกลับมาเป็นปกติได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกลัวนะคะ อันนี้ที่ปาพูดเนี่ยคือพูดให้ฟังว่าอาการเนี่ยเป็นยังไง แต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่ควรรีบพบแพทย์นะคะ เพื่อจะทำให้ท่านสบายใจได้อย่างหนึ่งด้วย สำหรับแนวทางการดูแลตนเองในผู้ป่วยที่เพิ่งหายป่วย ควรฟื้นฟูสมรรถภาพปอดด้วยการออกกำลังกายชนิดแอโรบิกแบบเบาๆ และฝึกการหายใจแบบช้าและลึก เพื่อให้กล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจมีความแข็งแรง และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ พักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงมลภาวะทางอากาศ โดยเฉพาะอันนี้ต้องกระซิบนะคะ โดยเฉพาะควันบุหรี่ อย่าสูบบุหรี่ แล้วก็ให้ห่างไกลจากควันบุหรี่ หรือแม้แต่บุหรี่ไฟฟ้าก็ตามค่ะ